ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย เทสโก้โลตัส น้ำมันพืชมรกต
โอเคนะฮะตอนนี้ก็มานั่งอยู่ในร้านเรียกร้านโปรดร้านประจำของโตโน่เอางี้ดีกว่าระหว่างนี้ผมว่าให้คุณโตโน่ให้น้องโตโน่เข้าไปทำอาหารนี่วันนี้จะทำอะไรฮะ
หนึ่งอย่าง
ปากเป็ดเป็นเหรอ
ทำเป็นเหรอ
นะฮะเดี๋ยวให้โตโน่ทำ
แต่ว่าไปกับมดดำไปกับอา
เดี๋ยวพาไปทำ
ไปเลยมั้ย
โอเคครับเชิญครับ
ปกตินี่โตโน่ทำกับข้าวบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยบ่อยครับ
ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าดีกว่า
จริงๆเราไม่ค่อยเก่งครับแต่ว่าถ้าจะให้ทำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำอันนี้ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันก็แค่มีส่วนผสมไม่มากนะครับก็มีปากเป็ด
แต่ก่อนที่คุณรู้ไหมว่าการที่เอาปากเป็ดมาทำให้สะอาดต้องทำอะไรรู้ไหมฮะ ต้องล้างปากเป็ดกับน้ำเกลือหลายๆครั้งแล้วค่อยๆล้างทีละชิ้นทีละชิ้นแต่ตะแกรงพับไว้ให้สะเด็ดน้ำหน่อยแล้วจากนั้นคืออะไรฮะโตโน่ฮะ
วิธีการหมักไงคุณ
เอามาหมักกับซอสปรุงรส
อ๋อซอสปรุงรส
ใช่ใช่
แล้วก็พริกไทย
ใส่พริกไทย
ก็คือมาหมักเอาไว้หน่อยสักระยะหนึ่งตอนนี้เขาบอกว่าการจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่การทอดแล้วล่ะเพราะมันจะต้องใช้น้ำมันปาล์มนะครับที่แบบว่าน้ำมันที่สกัดจากเนื้อปาล์มเนี่ยคุณภาพ 100%
แล้วเวลาทอดก็คือเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน
ต้อง
นะครับเสร็จแล้วก็เอาอาหารลงไปทอด
โดยปกติแล้วอาหารจานโปรดชอบอะไรส้มตำอะไร
ส้มตำปลาร้าเนี่ยนะครับปลาร้าครับปูปลาร้าแล้วก็ข้าวเหนียวมีขนมจีนนิดหน่อย
น่าจะได้ละ
ได้แล้ว
เทไปเลย
เทไปเลยลูก ก็ต้องสักพักหนึ่งนะฮะ
ใช่
ถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ www.twister.com/yosibistro หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
เร็วมาก
ปลาเป็ดทอด
ที่ปกติคือ
แห้งเร็วเนาะ
เอาละตอนแรกเราขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่มาคิดว่าเด็กคนจะมีความสามารถพิเศษอะไรที่แตกต่างจากเด็กคนอื่น
มีเสน่ห์ อันดับแรกที่เห็นเลยคือการมีเสน่ห์
บ้าน
หน้าตามาด้วยเสน่ห์หน้าตานี่มัน
ว่าเขาเหมือนพวกเกาหลีนะ
ก็กำลัง
ไม่บอกว่าเขาเป็นผู้ชายดีอะ
สะดุดเลยไหมที่เห็นครั้งแรกสะดุดเด็ก
สะดุดมากๆต้องพูดนี่เปิดใจเลยนะพูดเลยนะว่าใช่
สะดุดมากๆไงสะดุดมากๆ
พอเดินเข้ามาปั๊บใช่ไหมดิฉันหันไปหาพี่โจ้เลยบอกพี่โจ้คนนี้ใช่เลยเอาไว้เลยนะ เอาไว้เลยนะเดี๋ยวลองฟังเขาดูซิว่าร้องเพลงแล้วเป็นยังไง เสร็จแล้วปั๊บเขาก็เริ่มร้องเพลงก็ก่อนร้องเพลงเนี่ยเราจะคุยกันก่อนโน่เราจะคุยกันก่อนขณะที่เราคุยกันเนี่ยต่อล้อต่อเถียง เอ้ยไม่ตกฟากโอ้ยพูดไปกับมาใช่เลยอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ยใช่
อย่ามานิ่งๆยิ้ม
ไม่เอาไม่เอาพอหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เขาร้องเพลงพอเขาร้องเพลงก็
มันยังไม่สุด
ก็คงจะระดับหนึ่งเนี่ยไม่ได้ดีมากนะต้องพูดกันเลยนะว่าไม่ได้ดีมาก
ถ้าเทียบกับคนอื่นถ้าเทียบกับคนอื่นตรงนั้น
ถ้าเทียบกับคนอื่นเราต้องเอาเสน่ห์มาก่อนเพราะว่าไม่จำเป็นเดอะสตาร์ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นนักร้องนะเราเอาไปต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้
จะถามโตโน่เคยโดนพี่ม้าว่าอะไรแรงๆไหม
โหว่านะครับเขาก็เรื่องเป็นนักร้องบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับดูแบบท่าทางเชยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งคนดูสวยดี
เชื่อไหมว่าดิฉันเนี่ยดูคุณร้องเพลงตั้งแต่ต้นจนจบ มันเหมือนมากๆเลย มันเป็นตัวละครที่ครึ่งคนครึ่งสัตว์ ที่ขำเพราะว่ามันเหมือนบ้านนอกมากเลย
ไม่คิดมาว่าจะอยู่มาได้จนถึงแบบวันนี้ดีกว่าโอเคมันก็จบเรื่องจากบ้านเดอะสตาร์ไปแล้ว เคยคิดว่าเด็กคนนี้มันเหมาะกับอะไร position ไหนในวงการบันเทิงเป็นนายแบบนายแบบจะตัดออกเพราะผอมเกินนักร้อง ไม่ใช่หลายๆคนบอกว่าคนนี้ไม่ใช่นักร้องนักแสดง
ใช่
ใช่โอ้
คุณคิดว่าเขาเป็นนักแสดง
เอางี้ ตั้งแต่ที่ฉันเห็นเขามาครั้งแรกแล้วพอเข้ามาอยู่ในบ้านไปเรื่อยๆนะแล้วก็ขึ้นไปแข่งขันไปเรื่อยอย่างเงี้ย โตโน่เนี่ยพูดตรงๆเลยว่า เวลาไปอยู่ในก๊วนของนักแสดงทั้งหลายเนี่ย เขาเอาอยู่นะ
เขาโดด
เขาโดด
ขึ้นมา
ได้เลย
ไม่จะบอกก่อนว่าพี่ม้าทั้งพี่ม้าทั้งมดดำเนี่ยเขาชื่นชอบ
โตโน่
เอาเป็นว่ารักเลยแหละ
เอ็นดูเลยแหละ
เดี๋ยวจะมาแข่งกันนะครับว่าเขารู้ตำหนินะฮะหรือว่ารู้ข้อมูลของโตโน่มากน้อยแค่ไหนใครตอบถูกได้หอมแก้ม
ได้หอมแก้มโตโน่
หอมแก้มทุกวันอยู่แล้ว
คำถามข้อแรกนะคุณผู้ชมครับจะถามพี่ม้ากับคุณมดดำเนี่ยนะฮะจะถามว่าโตโน่เนี่ยเขามีรอยสักบนร่างทั้งหมดกี่จุดนะฮะแล้วก็มีส่วนไหนบ้างรางวัลนะครับที่จะได้คือได้เห็นรอยสักของโตโน่
ให้แอบดูโดยที่คุณผู้ชมก็ไม่เห็นนะจ๊ะ
ดูกันเอง
อันหนึ่งจุดกันละกัน
ตรงไหนเอาแขนหรือหลัง
ก็คงหลังมั้ง
หลัง
มดดำ
สองจุดอ่ะ
สองจุดอยู่ที่หลัง
คอกับหลังอ่ะ
ตรงคอกับหลังกี่จุดฮะ
สองจุดครับ
นั่นไง
ตรงไหนครับตรงไหนฮะ
ตรงแต่ว่ามันก็อยู่จุดเดียวนะครับคือหลังแต่ว่ามีสองลาย
อ๋อ
โอ้คุณโอดูหน่อย
โอ้อยากเห็น
จริง
อ๋อเห็นแล้ว
เป็นพระ
เป็นแบบเป็นแนวนั้นไม่ใช่เป็นแฟชั่นแบบฉันอย่างนี้
ข้อต่อไปนะฮะมีรายชื่อนะครับนั่นก็คือเป็นอดีตแฟนสาวของโตโน่ นั่นก็คือมีน้องตาลน้องแป้งนะฮะน้องปอน้องปู้ถามว่าคนไหนนะฮะคือคนที่โตโน่รักมากที่สุด
อาเจอคุณมา
โอ้ยจะรู้ได้ไงเราจะบ้าเหรอเอาน้องแป้งแล้วกัน
น้องแป้ง
ตอบดิ
อ่ะข้อที่คุณมาตอบน้องแป้ง
คุณมดดำนะคะ
น้องปูน้องปู
ไม่แต่ถามโตโน่ก่อนว่าธรรมดาชอบผู้หญิงแบบไหน หน้าตา
ไม่มีครับไม่มีสเปคครับคือหมายความว่าเจอใครที่มันดูมีเสน่ห์ดูสวยๆแล้วก็
สเปค
คนนี้ล่ะ
ครับก็คนนี้ครับสวย
อ๋อเหรอคนนี้เหรอ
คนนี้คือชื่อว่าแป้งครับ
คนนี้ชื่อแป้ง
อ๋อ
คนนี้ไม่ถูกป่ะ
ครับ
จริงเหรอเขาคนนี้ไม่ถูกเหรอ
ครับ
อ้าวคุณตอบถูกสิ
รางวัลนี้
แล้วข้อนี้ให้หอมแก้มด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้กินปลาเส้นแบบเส้นเดียวกัน
ต้องทำเหรอ
ครับ
จะบ้า แล้วแม่งตอบแบบนี้
บ้าแต่ชอบบ้า
แต่จะไม่กินได้ไหมแล้วแต่
เริ่มครับ5 4 3 2 1มากินเร็ว
โอ้ยคุณผู้ชมคะคนแก่เขินนี่ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดู
โอ้ยมันก็ตกคนแก่คนแก่ แต่ที่มา
ไม่ใช่ขำฉันทำไม่ได้อ่ะ
ก็จะทำไม่ได้อ่ะ
ฉันไม่ทำ
เอาเลยเดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวทานข้าวกันนะฮะช่วงหน้าไปดูน้องโตโน่ร้องเพลงริมบึงแล้วกันจะไปเปิดหมวกใช่ไหม
มีไปร้องเพลงอีก
เปิดหมวกรับบริจาคแต่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูดีกว่าครับสักครู่เดี๋ยวกลับมากับตีท้ายครัวครับ
ยังเคย